สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กรรชัยเปิดใจเป็นอีกหนึ่งพิธีกรที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีครับสำหรับพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่ม กรรชัยอย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าหนุ่มนั้นเป็นพิธีกรหรือว่าคนของสื่อที่มีจรรยาบรรณในการทำงานข้อมูลไหนที่ยังไม่ชัดเจนหนุ่มก็จะหามาจนกระจ่างและจะไม่รายงานข่าวที่ไม่เป็นความจริงเวลาสัมภาษณ์แขกรับเชิญก็กระชับเข้าใจง่ายล่าสุดหนุ่มก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉของมดดำคชาภาโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนุ่มนั้นเปิดใจพูดถึงเรื่องที่ตัวเองนั้นโดนทางนักวิชาการท่านหนึ่งร้องเรียนต่อทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กรณีที่หนุ่มนั้นเปิดหน้าพ่อเลี้ยงที่ข่มขืนเด็กในรายการโดยหนุ่มเล่าว่าเรื่องนี้โดนร้องไปทางกสทช.ว่าเปิดหน้าพ่อเลี้ยงเปิดหน้าย่าตัวเองมีการคุยกับทางอัยการเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่าเปิดหน้าเด็กยังได้เพราะตอนนั้นเด็กอยู่ในอันตรายเรื่องความปลอดภัยของเด็กจะต้องมาก่อนก็เข้าใจคนร้องแต่ว่าในมุมของผมก็ต้องการช่วยคนถึงแม้ว่าการกระทำของผมบางคนอาจจะมองว่าไม่ใช่หน้าที่ของสื่อแต่ว่าผมเองก็ไม่ได้ช่วยในหน้าที่ของสื่อที่ช่วยเด็กครั้งนี้ช่วยในหน้าที่ของคนผมถือว่าเป็นคนผมต้องช่วยดูที่เจตนาดีกว่าไหมนอนกอดกฎหมายสุดท้ายหาเด็กเจอไหมบอกเป็นหน้าที่ของตำรวจทุกวันนี้ตำรวจขยับหรือเปล่าบางทีต้องร้องสื่อให้สื่อช่วยกดดันใครที่รู้จักอาจารย์ฝากบอกท่านด้วยไม่รู้ว่าท่านได้ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเห็นจากที่ไหนก็เลยไปร้องผมไปดูใน เฟซบุ๊ก อาจารย์คนด่าเต็มเลยมีบอกลากเข้าคุกเลยมันเป็นนักธุรกิจในคราบสื่อพูดเหมือนผมเป็นโจรไม่ได้มาหาผลประโยชน์กับเด็กมันคือหน้าที่ที่ต้องการให้คนคนหนึ่งที่ใช้โอกาสที่ได้รับในทางที่ควรเชื่อไหมว่าบางทีเจอคนโพสต์ เฟซบุ๊ก รูปของปืนบอกเดี๋ยวหนุ่ม กรรชัยเจอกูซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ไปร้องเรียนตีโพยตีพายเรื่องบางเรื่องก็เข้าใจว่ามีคนทั้งได้และเสียผลประโยชน์ยังไงก็ต้องมีคนเห็นต่างอยู่แล้วอย่างเรื่องที่มีตำรวจไปจับคนในรายการผมก็ไม่ได้เป็นคนให้ตำรวจมาจับแต่ว่ามีหมายจับและมีตำรวจมาถึงที่ทีมงานก็ถามว่าจะเอายังไงก็เลยให้ตำรวจมารอก่อนแล้วก็เป็นไปตามนั้นผมเองไม่ได้เรียกตำรวจมาจับไม่งั้นรายการจะเป็นยังไงถ้าตำรวจมาล็อกกันกลางรายการวันนั้นผมคิดว่าทางท่านนายกับทางผู้เสียหายที่มาน่าจะเป็นฝ่ายที่เรียกตำรวจมาเพราะมีหมายจับส่วนประเด็นที่ไม่เบลอหน้าผู้ต้องหาตามหมายจับในรายการนั้นขอถามหน่อยบางทีมือปืนยิงคนศาลยังไม่ได้ตัดสินตำรวจออกหมายจับผมต้องเบลอหน้าไหมแล้วชาวบ้านจะรู้ไหมว่าคนนี้ยิงคนมาต้องเบลอหน้าหรอจนแหกคุกจะเตือนประชาชนยังต้องเบลอหน้าหรอเป็นอันว่าเข้าใจตรงกันนะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ